สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเราก็จะมา พูดถึงนะครับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยของเรานะครับ ที่อยู่ในสมาคมฟุตบอลประเทศไทย นะครับเป็นกีฬาหลายประเภทประจำปี 2568 นะครับว่า ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยเราจะได้ชมการแข่งขันอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าโปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่กำหนด ตามนะครับการแข่งขันของฟีฟ่านะครับที่เป็นมาตรฐาน ยังไม่ได้รวมนะครับแมตช์ที่เป็น ฟีฟ่าเดย์นะครับ ที่ทางสมาคมจะติดต่อทีมชาติต่างๆ มาแข่งขันกับทีมชาติไทยยกตัวอย่างเช่น ทีมชาติอัฟกานิสถานนะครับจะมาแข่งกับเราในวันที่ 21 ก็ไม่ได้อยู่ในตารางนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามาในฟีฟ่าเดย์ในแต่ละช่วงที่เราจะ เชิญทีมชาติต่างๆ มาแข่งขันกับเราเป็นบางช่วงนะ สลับช่วงไหนที่มีช่องว่างของฟีฟ่าเดย์ในช่วงที่เราแข่งขันเอเชียนคัพนะครับ โดยวันที่ 11 ถึงวันที่ 19 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับเหลือเวลาแค่ 3 วันเนี่ย จะมีการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบคัดเลือก ที่สนามนนทบุรีนะครับ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 1 มีนาคม นะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่น U20 รอบสุดท้ายครับที่ประเทศจีน เราร่วมสายกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้และซีเรียนะครับ โดยเราจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ และทีมชาติซีเรียในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับ วันที่ 17 ถึงวันที่ 25 มีนาคม นะครับ ซึ่งเป็นฟีฟ่าเดย์นะ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา จะพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานในวันที่ 21 มีนาคม และในวันที่ 25 มีนาคมนะครับ ทีมชาติไทยเราจะพบกับทีมชาติศรีลังกา ซึ่งเป็นการแข่งขันในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ วันที่ 20 ถึงวันที่ 30 มีนาคมนะครับ จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียนะครับ รอบสุดท้ายเลย ที่พัทยาชลบุรี เราอยู่ร่วมสายกับอินเดียเลบานอน และก็คูเวตนะครับ โดยจะพบกับทีมชาติอินเดียในวันที่ 20 มีนาคม พบกับทีมชาติเลบานอนในวันที่ 22 มีนาคม และพบกับทีมชาติคูเวตในวันที่ 24 มีนาคมครับ วันที่ 3 ถึงวันที่ 20 เมษายนนะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่น U17 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ครับ นี่แหละครับ ชุดของเซอร์เด็ด ชุดของปรเมศละอองดีนะ จะแข่งวันที่ 3 ถึงวันที่ 20 เมษายนนะครับ ถัดไปนะครับสำหรับฟุตบอลชายไทยเนี่ยวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนจะเป็นฟีฟ่าเดย์ครับ โดยในฟีฟ่าเดย์ดังกล่าว ในวันที่ 10 มิถุนายน เราจะบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ แต่อีกหนึ่งนัดนะครับที่ยังเหลือในช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 FIFA Day เนี่ยต้องรอฟังทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับว่าจะกำหนด เป็นทีมชาติใดนะครับมาแข่งขันกับเราใน FIFA Day คืออย่างนี้นะครับขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง FIFA Day ช่วงเวลาเนี่ยเขาจะกำหนดเป็นระยะระยะนะครับปกติแล้วเฉลี่ยปีหนึ่งจะประมาณ 10 แมตช์ เขาจะกำหนดระยะเวลาในแต่ละเดือนกระจายไปในแต่ละเดือนในปีนั้นนะครับ และในแต่ละช่วง FIFA Day เนี่ย จะสามารถแข่ง A แมตช์เก็บคะแนน ranking FIFA ได้ 2 แมตช์ พอดี FIFA Day ในปีนี้นะครับของเรามาทับกับโปรแกรมการแข่งขัน เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ FIFA Day บางช่วงนะครับเราจะแข่งขันเอเชียนคัพแค่แมตช์เดียวนะครับเรายังเหลือฟรีอีก1แมตช์ ที่เรามีสิทธิ์จะหาทีมมาเก็บ ranking FIFA ได้จุดนี้เองครับเป็นจุดที่เราจะต้องติดตามว่า สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเราจะนะครับประสานงาน เอาทีมไหนนะครับมาเก็บ ranking FIFA กับทีมชาติไทยนะครับ ดังนั้นนะครับในปีนี้จึงเป็นปีทองของทีมชาติไทยเราเลย 2025 ที่เราจะเก็บ ranking FIFA ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำแน่นอนครับเรามีสิทธิ์จะแซงประเทศจีนได้เลย เพราะว่านอกจากรอบคัดเลือกชิงแชมป์ชาติเอเชีย แล้วนะครับเรายังมี สิทธิ์ที่จะ เก็บ ranking FIFA ใน FIFA Day ได้อีกเพิ่มเติมนะ ผมคิดว่าคะแนนมันเยอะด้วยครับเยอะกว่าแข่งขัน AFF ด้วยนะครับเราต้องติดตามให้กำลังใจทีมชาติไทยครับ และในช่วงวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ จะเป็นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กันยายนจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่น U23 นะครับทีมของนิชิกายะนะครับเป็นรอบคัดเลือก วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กันยายนก็จะเป็น FIFA Day อีกครับ โดย FIFA Day กันยานะครับน่าจะเป็นคิงคัพ2เกมนะครับตอนนี้ยังมีข่าวคราว เล็กน้อยครับเกี่ยวกับทีมชาติเวียดนามนะอาจจะเชิญมาก็มีกระแสเสียงทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วครับบางคนก็อยากให้เตะกับอินโดนีเซียในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กันยานะเป็น FIFA Day เนี่ย ซึ่งคิงคัพในปีนี้นะครับเราจะไม่ได้แข่งเดือนตุลานะเราจะแข่งช่วงต้นเดือนกันยา เพราะว่าในวันที่ 6 ถึงวันที่ 14 ตุลาคมซึ่งเป็น FIFA Day เนี่ย ทีมชาติไทยมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับ ในการ พบกับไต้หวันนะครับ และวันที่ 14 ตุลาคมไต้หวันนะครับก็จะพบไทยนะครับนัดแรกไต้หวันจะมาเยือนเราครับวันที่ 9 และวันที่ 14 ตุลาเนี่ย นะครับไทยจะต้องเดินทางไปเจอกับไต้หวันต่อเนื่องเลยนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกเพราะฉะนั้นเดือนตุลาคมจึงเป็นเดือน ที่เราจะต้องแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับในช่วง FIFA Day วันที่ 15 ถึงวันที่ 26 ตุลาคมนะครับจะมีการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ วันที่ 10 ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนก็จะเป็น FIFA Day อีกครับ โดยในวันที่ 18 พฤศจิกายน เราจะต้องเดินทางไปเยือนศรีลังกานะครับในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกและอีก1เกมนะครับที่ยังไม่ระบุวัน จะเป็นการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าของเราอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ 2 แล้วครับ เป็น 3 แมตช์แล้วแหละ นะครับ จะเห็นว่าปีนี้เนี่ยมันยังมีแมตช์ฟรีอีก 3 แมตช์นะ ที่เราจะต้องหาทีมมาแข่ง และยังมี การแข่งขัน ในคิงคัพอีก 2 แมตช์รวมเป็น 5 แมตช์ครับ ที่อยู่นอกโปรแกรม การแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ดังนั้นปีนี้เนี่ยนอกจากชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกแล้วเรายังมีฟรีอีก 5 แมตช์ ตรงนี้นะครับน่าติดตามอย่างยิ่งเลยว่า คะแนน ranking ฟีฟ่าของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะผมจะพยายามหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับว่า ในช่วงจังหวะที่เราขยับเนี่ย ขยับขึ้นขยับลงเนี่ยจะมีแนวโน้มอย่างไรบ้างสำหรับปีนี้ ซึ่งถ้าจะให้ดีนะตอนนี้เราอยู่ที่ ประมาณอันดับที่ 97 ของโลก ถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บได้ปีละ 10 อันดับนะ กว่าจะถึงคัดเลือกฟุตบอลโลก หรือชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถขยับไปถึงอันดับ top 60 top 70 ของโลกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอิชิสามารถทำผลงานต่อเนื่องได้ ซึ่งผมคิดว่านะ มันไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่จะมาสกัดเราได้นะ ถ้าเราเดินทางไปแบบ ก้าวอย่างมั่นคงแบบนี้นะครับ โดยในปีนี้นะ ผมอ่านตารางให้เพื่อนๆฟังไปแล้วนะว่าปีนี้เราจะมีการแข่งขันอะไรบ้าง นะครับ ในรอบปีของสมาคมเนี่ย นะครับ โดยที่ทีมไทยของเราเราโฟกัสตรงทีมชุดใหญ่ก่อน นะครับ ว่า ทีมชุดใหญ่ของเราปีนี้เป็นการแข่งขันที่สำคัญมากคือการคัดเลือกนะรอบคัดเลือกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย และเรายังมีแมตช์ฟรีนะครับสำหรับ เลือกคู่แข่งขันมาแข่งขันใน King Cup และ International A Match ใน FIFA Day อีก รวมกันเป็น 5 แมตช์ จุดนี้เราจะเก็บคะแนนได้เยอะครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่แฟนบอลไทย ครอบครัวฟุตบอลไทยควรจะโฟกัสเลย ว่าปี 2025 นี้เป็นปีทองเลยโอกาสนะครับจะเก็บขึ้นไปถึง top 90 และมีโอกาสขึ้นไปถึงหลัก 80 กว่าๆด้วยนะ ถ้าเราดูดีๆนะครับ มันไม่แค่รอบคัดเลือกนะชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนะครับ เรายังเก็บ FIFA Day ได้อีกหลายแมตช์เลย ทีนี้เพื่อนบ้านเราครับ ที่มี ranking ฟีฟ่าอยู่ที่อันดับที่130 อยู่นะฮะ คือลักษณะยังหล่นอยู่นะ อินโดนีเซียตอนนี้ ที่เรามีกระแสข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนโค้ชนะครับ โดยนะครับตามรายงานของ สำนักข่าวนะครับของอินโดนีเซียเนี่ย แพทริกไคเวิร์ดนะครับอดีตผู้เล่นของเอซีมิลาน อดีตผู้เล่นของบาร์เซโลนานะครับ และอดีตนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับหรือเนเธอร์แลนด์ พร้อมที่จะเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของอินโดนีเซียแล้วครับ หลังจากที่ เราได้ทราบข่าวนะไม่รู้จะเป็นไคเวิร์ดหรือใครนะครับ หลังจากที่ปลดโค้ชชินไตยังออกไปแล้วเนี่ย ยังมีกระแสข่าวที่ไม่นิ่ง นะครับ เพราะว่าไคเวิร์ดเนี่ยผลงานในการเป็นโค้ชของเขาเนี่ย เขาคุมทีมชาติคูราเซามาเท่านั้นครับ ที่เป็นทีมชาติจริงๆ นอกเหนือจากนั้นเขาก็เป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับในการคุมทีมชาติฮอลแลนด์ในช่วง ปี 2012 และ 2014 ซึ่งผลงานประจักษ์ชัดนะครับในการไปคุมทีมล่าสุดในลีกตุรกีก็ สร้างผลงานได้ไม่ดีนะครับจนได้ออกมาเนี่ย ก็ตามมาด้วยการมาคุมทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ย ก็ถือว่าแพทริกไคเวิร์ตเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมชอบมากนะ เป็นศูนย์หน้าที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับเล่นอยู่ในทีมใหญ่เอซีมิลานและบาร์เซโลนา ซึ่งถ้าเกิดติดตามฟุตบอลมาท่านจะรู้จักแพทริกไคเวิร์ตดี ผลงานในการเป็นนักเตะเขายอดเยี่ยมครับแต่มันไม่การันตีนะว่าเขาเป็นโค้ชจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะเท่าที่ดูผลงานแล้วการเป็นโค้ชเขายังไม่โดดเด่น โดยเฉพาะช่วงหลังล่าสุดเนี่ย เขาไปคุมทีมชาติอย่างโคราเซาแล้วก็ไปคุมทีมในลีกของตุรกีเนี่ยก็ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จอะไร เพียงแต่ว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ไคเวิร์ตเนี่ยเขาเป็นชาวดัตช์ครับ เขาสามารถพูดคุยกับนักเตะลูกเสี้ยวของอินโดนีเซียได้อย่างรู้เรื่องอ่ะพูดภาษาเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งนะ แล้วก็ไคเวิร์ตเองเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เป็นโอระดับโลกครับ คือมันจะทำให้นักเตะในทีมของอินโดนีเซียเนี่ยที่เป็นชาวดัตช์ทั้งหลายฮอลแลนด์ทั้งหลายเนี่ยเชื่อฟังนะเพราะว่าไคเวิร์ตเนี่ยถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งนะ ในวงการฟุตบอลหลัง ยุครุดกูลิตนะหลังยุค มาโก้แวนเวสเทนนะสามทหารเสือเนี่ยมาก็ไคเวิร์ตนี่แหละที่โดดเด่นมากนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะมาติดตามดูนะครับเพราะว่าอินโดนีเซีย เขายังเหลือการแข่งขันอีก4แมตช์นะที่สำคัญเลยจะตัดสินชะตากรรมว่าเขาจะได้เข้ารอบหรือไม่ นะครับเพราะว่าในการแข่งขันรอบนี้นะ เขาจะคัดเลือก เอาไปถึง6ทีมนะครับในการไปแข่งขันนะ ในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเขาจะเอาเลยนะ อันดับ1ถึงอันดับ2ไปแข่งบอลโลกเลยนะครับในสายของอินโดนีเซียเนี่ย อันดับ3อันดับ4จะเข้าไปลุ้นต่อไป นะครับในรอบคัดเลือกรอบต่อไป โดยที่เหลือนะ อินโดนีเซียจะพบกับทีมชาติออสเตรเลียโดยการบุกไปเยือนครับในวันที่ 20 มีนาคมนี้ถึงนี้นะ อันนี้เป็นแมตช์ที่ไคเวิร์ตจะ ต้องมาคุมนะ ออสเตรเลียพบกับอินโดนีเซียวันที่ 20 มีนาคม และนัดต่อไปนัดที่ 8 เนี่ยอินโดนีเซียจะเปิดบ้านพบกับบาเรนครับในวันที่ 25 ต่อเนื่องเลยนะครับ และนัดที่ 9 นะอินโดนีเซียจะนะครับเปิดบ้านพบกับจีนในวันที่ 5 มิถุนายน และนัดสุดท้ายนะครับ นัดที่ 10 อินโดนีเซียต้องเดินทางไปญี่ปุ่นครับไปเจอกับญี่ปุ่นเนี่ย10 มิถุนายน 2025 มันน่าสนใจเรื่องของอินโดนีเซียนอกจากเป็นเพื่อนบ้านเราแล้วนะในการลุ้นเข้าบอลโลกแล้วยังมาน่าสนใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนโค้ชชินแตยังมาเป็นแพทริกไคเวิร์ตอีก และน่าสนใจที่สุดคือแต่ละแมตช์เนี่ยมันมี story ทั้งนั้นนะครับ ครั้งนี้นะครับ อินโดนีเซียเนี่ยหลังจากที่เปิดบ้านเสมอออสเตรเลียไปแล้วครั้งนี้เขาต้องไปเยือนออสเตรเลียแล้วละครับ วันที่ 20 เนี่ย และในนัดต่อไปเนี่ยอินโดนีเซียต้องเปิดบ้านพบกับบาเรน ซึ่งในแมตช์ที่อินโดนีเซียไปเยือนบาเรนมีการต่อเวลาจนเกิดกรณีพิพาทมาแล้ว โด่งดังครับเรื่องนี้นะมันจะเป็นแมตช์เดือดนะ แล้วก็อินโดนีเซียเองเนี่ยหลังจากที่บุก ไปบ้านจีนและพ่ายแพ้ต่อจีนวันนี้ วันที่ 5 มิถุนาเนี่ยจีนจะกลับมาเยือนอินโดตัวนี้ก็ดราม่าเหมือนกัน นะครับ และแมตช์สุดท้ายอาจจะเป็นแมตช์ที่เดาผลได้ง่ายที่สุด นะครับคือวันที่ 10 มิถุนายนเนี่ยอินโดนีเซียจะต้องบุกไปเจอญี่ปุ่น หลังจากที่เคยโดนถล่มมาในนัดแรกนะที่เจอกัน ครั้งนี้นะครับอินโดนีเซียก็คงแมตช์นี้ก็คงต้องพูดตามตรงเลยครับว่าคงต้องมีโอกาสพ่ายแพ้ญี่ปุ่นสูงแต่สำหรับ3แมตช์แรกนี่น่าดูมาก ไปเยือนออสเตรเลียนะวันที่ 20 มีนา แล้วก็บาเรนมาเยือนอินโดวันที่ 25 มีนา แล้วก็จีนมาเยือนอินโดวันที่ 5 มิถุนา มีแต่โจทย์ทั้งนั้นครับเจอกันเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยขยันสร้างเรื่องดราม่าเหลือเกิน และในการเปลี่ยนโค้ชครั้งนี้เราเนี่ยมาจับตาดูนะครับเพราะว่าทางลูกชายคนโตของโค้ชชินตายังเนี่ย ก็พร้อมที่จะแฉหลายๆเรื่องเกี่ยวกับสมาคมฟุตบอลและวงการฟุตบอลอินโดนีเซีย เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าการปลดคุณพ่อเขาเนี่ยไม่ยุติธรรมเพราะว่าชินตายังคุมทีมชาติอินโดนีเซียนะครับมาได้ดิบได้ดีถึงวันนี้นะก็พ่อของเขา นะครับแต่อินโดนีเซียเนี่ยคือชาวเกาหลีถึงขั้นนะ ออกมาประณามอินโดนีเซียนะครับว่าเป็นวงการฟุตบอลอินโดนีเซียเนรคุณนะครับโค้ชชินแตยัง ผู้ที่ปลุกปั้นอินโดนีเซียมาถึงวันนี้ก่อนพ่อเขาจะมาก่อนโค้ชชินของเกาหลีจะมาเนี่ย แฟนบอลเกาหลีบอกว่าอินโดไม่มีอะไรเลยณวันนี้เป็นหนี้บุญคุณโค้ชคนนี้นะครับ โดยในมุมมองก็หลากหลายนะหลากหลายทัศนะเพราะว่าการจ้างโค้ช ก็จะถือว่าโค้ชมาทุ่มเททำให้นะครับก็ได้การตัดสินใจสูงสุดก็เป็นหน้าที่ของนายกสมาคมแหละครับและ คณะกรรมการของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับว่าจะตัดสินให้ใครในการคุมทีมที่เหมาะสม แต่ด้วยทั้งสิ่งทั้งปวงนะอินโดนีเซียเดินมาใน way นี้กระแสเสียงของแฟนบอลอินโดนีเซียกลับสนับสนุนให้ใช้แพทริกไคเวิร์ดครับตอนนี้ เพราะว่าทุกคนนะครับเห็นว่าแพทริกไคเวิร์ดเนี่ย น่าจะสื่อสารกับนักเตะชาวดัตช์ที่อยู่ในทีมยุคใหม่เนี่ยนะฮะที่เป็นลูกเสี้ยวได้ดีกว่า โค้ชชินตายัง ซึ่งเหตุผลในการกด โค้ชเกาหลีคนนี้ก็เนื่องจากการสื่อสารนี่แหละว่าพูดกับนักเตะชาวฮอลแลนด์ไม่รู้เรื่อง อาจจะมีผลนะครับเพราะว่าเหลืออีก4แมตช์เป็นแมตช์ตัดสินชะตากรรมนะ ว่า อินโดนีเซียจะสามารถ ลุ้นอันดับ1อันดับ2เข้าไปแข่งบอลโลกเลยที่สหรัฐอเมริกาแคนาดาและเม็กซิโกที่เขาร่วมกัน3เนี่ย3ประเทศเนี่ยจัดบอลโลกในครั้งหน้าได้ไหมปี 2026 คือปีหน้าเนี่ย จะมีลุ้นไหม หรือนะครับ ได้อันดับ3อันดับ4ในสายเนี่ย ที่จะลุ้นเข้าไปในอีกรอบหนึ่งเพื่อจะไปลุ้นการไปบอลโลกต่ออีก จะสามารถผ่านเข้ารอบ คัดเลือกไปอีกได้ไหม นะครับตรงจุดนี้เองเป็นจุดที่ท่านนายกเอริกโทเฮียนะครับนายกสมาคมต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ในการปลดโค้ช ที่จะเอาโค้ชที่เหมาะสมกว่ามาแต่ในมุมมองของผมนะ แพทริกไคเวิร์ดเองเนี่ยผมชอบในส่วนตัวผมชอบ เป็นนักเตะที่ผมชอบเลยไคเวิร์ดเนี่ย แต่ในมุมของความเป็นโค้ชเนี่ย ผมยังคิดว่าชินแทยังน่าจะดีกว่า นะครับโดยประสบการณ์และผลงาน แต่เราก็รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ สำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับในรุ่น U20 และ U17 เนี่ยน่าสนใจมากมีเพื่อนใหญ่ผมพูดเรื่อง U17 ซึ่งที่จริงแล้ว U20 จะแข่งก่อนนะ ทีมชาติไทยเราก็แข่งก่อน U20 จะแข่งในฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายนะครับ ในอีกไม่กี่วันเนี่ย นะครับไม่ถึงเดือนเนี่ย แล้วก็ทีมชาติไทยเราจะแข่งขันในฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกในเดือนมีนาคม แต่ U17 จะแข่งในเดือนเมษายนครับ แต่ผมจะค่อยๆพูดสลับกันไปนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนอยากจะฟังเรื่อง U17 เพราะชอบนะครับชอบชุดของเสื้อเด็ดนะชุดของปรเมศละอองดี นะครับแต่ทางด้าน U20 เนี่ย แน่นอนครับเป็นชุดของเอเมอร์สันเปเรรา มีหลายๆคนที่บอกว่าเป็นห่วงนะโอกาสที่เข้ารอบลึกๆของเอเชียนคัพหรือ โอกาสที่จะไปบอลโลกเนี่ยมีน้อยแต่ยังไงเราต้องร่วมให้กำลังใจนะครับ เอราวันกาเย่ก็จะเข้ามาช่วยนะครับสำหรับทีมนี้ เดี๋ยวผมจะสลับคุยไปเรื่อยๆครับเพราะในปีนี้เนี่ยโปรแกรมการแข่งขันเราหนาแน่นมาก เกี่ยวกับฟุตบอลไทยในแต่ละรุ่น นะครับเดี๋ยวเรามาสลับคุยกันไปเรื่อยๆถือว่าเป็นการติดตามพูดเรื่อง U20 บ้างพูดเรื่องทีมไทยชุดใหญ่บ้างและ U17 บ้างก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีความชอบหรืออยากจะดูแตกต่างกันแต่สำหรับผมนะอย่างไรนะทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีเพราะว่าเราต้องแยกแยะระหว่างการสร้างเยาวชนการสร้างทีมกับทีมที่มีผล ต่อวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงแต่แน่นอนครับ U20 กับ U17 ก็มีความสำคัญในระดับโครงสร้างหลักของทีมชาติไทยด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้เราจะมองข้ามไม่ได้และยุคนี้เนี่ย U17 U20 ก็แข่งขันได้สนุกไม่แพ้ชุดใหญ่เหมือนกันครับให้กำลังใจน้องๆนะเพราะว่าเขาคืออนาคตของทีมชาติไทย ที่นะครับจะเป็นความหวังในการไปฟุตบอลโลกครั้งต่อไปแน่นอนครับ
บนหนทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ฉันสึกเรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติ เพื่อบรรพชน เพื่อทุกๆ คนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องร้องอยู่ภายใน ช้างศึกยืนใจไปให้ถึงฝัน เราจะชาติกันแค่แห่งความรัก เราเดินตามเส้นทางสักปีแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไปสู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันชาวไทย ไม่อาจจะรู้แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เราจะไปถึงเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพื่อเรารู้อภัย ช้างศึกยังไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทย หัวใจคนมวลทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึกร่วมใจ เพื่อชาติ เพื่อบรรพชน เพื่อทุกๆ คนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังคู่ก้องร้องอยู่ภายใน ช้างศึกหัวใจไปให้ถึงฝัน เราจะช้างกำแพงแห่งความรัก เราเลิกลองเส้นทางสักปีเป็นฝัน มองรักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไปสู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย